สวัสดีครับ อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่อาการปั๊มน้ำทำงานทุกสามสิบ ทุกสามสิบห้าวินาทีเนอะปั๊มถังกลมนะครับ สำรวจเบื้องต้นแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ท่อลอยนะครับ อันนี้ยังมีท่อส่วนที่อยู่ใต้ดินอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ มาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ชัดเจนครับ ตรงนี้ไม่มีเสียงครับจะได้เป็นท่อธรรมดา เดี๋ยวจะลองแปะที่พื้นนะครับ ลองจับระดับเสียงมาดูนะครับ ที่พื้นเสียงจะค่อยๆนะครับ โอเค จุดนี้ครับ เจาะเลย โอเคนะครับ ก่อนจะลงมือทำจะมีการไหว้ครูนิดๆนะครับ
ต้องรำมวยด้วยเหรอ
อันนี้ ช่างโจ้ครับ ช่างโจ้ลาดพร้าวครับ โอเค โอเคนะครับ จุดนี้ชัดเจนเลยครับ ขอขอขอดูหน่อย โอเคครับ ชัดเจนครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือสาเหตุที่เราเจอกันสำหรับวันนี้นะครับ เห็นไหมครับ
ยูทูบเบอร์
นี่ เอ่อ เนื่องจากข้อต่อตัวนี้มันเก่ามากครับ แล้วก็เพิ่มทรุดลงไปทำให้ข้องอ ตัวนี้แตกครับ นี่แตก เห็นไหมครับ แก้ไขด้วยการเปลี่ยนใหม่เลย โอเคครับ ใช้กันยาวๆครับ